ดังๆด้วย
ชื่อวรนุชสังวิบุตรเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ดังๆชัด
มีปัญหาเรื่องอะไรจ๊ะ
มัน
ๆสุขภาพ
ที่มาหาหลวงพ่อวันนั้นนะคะเหตุสุขภาพคือ
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
เจ็บเข่าแล้วมือ
เจ็บมากขึ้นหรือน้อยลง
จากวันนั้นไปเจ็บมากขึ้นหรือน้อยลง
วันนี้มันลงที่เท้าค่ะ
วันนี้มันเจ็บลงไปที่เท้าครับ
เจ็บมาก ที่เท้า
วันนี้เลื่อนลงไปที่เท้าแล้วท่านเทวดา
ค่ะ แล้วเข่าก็ข้างขวา
แก้ไปหลายอย่างแล้วสันนิษฐานว่าตัวเองโดนคุณไสย เจ็บปวดเข่าขาปวดเอว ถามว่าเป็นกรรมอะไรบ้าง
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล คุณไสยแท้หรือกระไรนั่นแหละหนา เอาน้ำมนต์กินก่อนนั่นแหละครา
ไปทำเรื่องสัตว์มาด้วยเปล่า
มีแต่ฝังการคุณไสยค่ะหลวงเจ้าค่ะหลวงพ่อ มีฝังตะกรุด
ฟังอะไรตะกรุด
ค่ะ
ฝังตะกรุดคุณไสย
เจ้าค่ะ
ป้องกันคุณไสย
อ๋อมีตะกรุดด้วย ฝังใต้ท้องแขน
ไปรักษามาหลายที่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
เป็น 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ไป
ออกไปยัง
รักษามาหลายที่10 กว่าปีแล้วครับ
ไม่แล้วออกก็ยังไอ้
อันนี้ยังไม่ออกเจ้าค่ะยังไม่ได้เอาออก
ยังไม่ได้เอาออกครับตะกรุดยังไม่ได้ออก
ตะกรุดยังไม่ได้ออกแต่รักษามาเป็น10 ปีแล้ว
รักษาเรื่องคุณไสยนี่
เรื่องคุณไสยที่เคยโดนนะครับ
ค่ะ
โอเค
ไป
ท่านเทวดาดื่มน้ำมนต์ไปแล้วอาการเป็นไงบ้าง
สั่นแล้วเจ้าค่ะ
ใจสั่น
มันเริ่มพูดไม่ได้แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เริ่มพูดไม่ได้ครับสั่นแล้ว
เริ่ม
เริ่ม
มัน
พูดไม่ได้แล้ว
จะพูดไม่ได้
ไม่สะดวกในการพูดแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อึดอัดแล้ว เอา เขาจะ ให้บุญแล้วเป็นผีใครออกไปเลยดีกว่า จะไปค้างคาอยู่ทำไมโกรธเขาหรือว่าไม่รู้ตัวเหมือนกัน เป็นผีหญิงผีชาย
มันพูดไม่ได้
ผีพูดไม่ได้แล้ว
พูดไม่ได้เลย
มันพูดไม่ได้
ผีถูกน้ำ
เจ้าค่ะ
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้
ไม่เลยอยากว่า
เริ่มอึดอึดอัดอัด
เจ้าค่ะ
พูดไม่ได้เลยครับ
ฮะ
พูดไม่ได้
รักษามากี่ที่
ไปหลายที่แล้วครับ
หลายที่แล้วท่านเทวดาผีอะไรเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าหรือว่า เป็น
เคยรู้
วิญญาณของ ครูบาอาจารย์
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หน ทำไมนางนี้นั่นแหละครับมีอาการหนาไม่ค่อยดีแหละเอ่ยเป็นมานานเนิ่นนานแล้วใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
มีอาการผีเข้าผีออกใช่ไหมหนา
ใช่เลย
ท่านเห็นเป็นเช่นนี้แหละครับชาติก่อนหนานางก็ทำเขาไว้แล
อ๋อชาติที่แล้ว
อันพวกที่เล่นของแหละท่านเอ๋ยให้คนอื่นเลยเดือดร้อนนั่นแหละหนาเอาผีใส่คนอื่นนั่นแหละครับวันนี้หนาเป็นไงหนอสมน้ำหน้ามึงนั่นแหละ
คือเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเคยทำมาในอดีตชาติ
ลง ลงผู้ใหญ่บ้านด้วย
ให้หนียังไงก็ไม่พ้นเพราะผีตนเคยจ้างไว้นั่นแหละหนานี่คือกรรมนั่นแหละครับอย่าเอ่ยหาว่าใครทำนั่นแหละ
คือยังไงผีก็ไปไหนไม่ได้เพราะเคยผูกเคยมัดเคยใช้งานกันไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยขอเตือนเลยมนุษย์นะหากใครคิดจะทำของใส่ใครคราระวังหนาไม่จบสิ้นชาตินี้แน่ไปชาติหน้าหรือชาติใดก็เจออีกหากยังเกิดเรื่องนี้อีกนั่นหนาไม่หลุดไม่ได้ง่ายหรอกครับ
เอาณเวลานี้ขอชดใช้อะไรบ้างได้ไหม
ผีมันเลื้อยในตัวแล้วสินะเป็นเนื้อเดียวในหนังแล้วสิคราเลื้อยเต็มตัวแล้วสินะแหละท่านเอ๋ย
เอายังไงดีล่ะเพื่อให้ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ทั้งคนทั้งผี เขามา
นางต้องบำเพ็ญเพียรตลอดแล ต้องทำเพียรเพียรแท้นั่นแหละนะเพราะผีนั้นมันก็ไม่อยากอยู่หรอกคราแต่ตัวนางเองหนาทำกรรมไว้เอ๋ย
อ้าวให้บวชกี่วันตั้งใจไปเลยทีเดียว
2 ปีแหละท่านเอ๋ย
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ด้วยเลยนั่นแหละหนาเพราะกรรมทำไว้แหละคราต้องบำเพ็ญเพียรหนา2
2 ปี
ปีแล
แสดงว่าในอดีตชาติ เล่นผีใช้ผีมาหลายปีเลยสิ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
นี่เป็นชาติสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ใช้อำนาจเลยนั่นแหละหนา
นี่ เขารับกรรมเป็นชาติสุดท้ายใช่ไหมครับ
จึงต้องเจอแบบนี้แหละครับ
2 ปีจะได้ยุติลงเอาเปล่า ไม่งั้นก็ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นคนเดี๋ยวก็ไม่ใช่เป็นคน เดี๋ยวก็พูดรู้เรื่องเดี๋ยวก็พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวอยากจะพูดก็ได้พูดเดี๋ยวอยากพูดก็ไม่ได้พูดอีก
ใช่
ท่านเทวดาให้ข้อมูลมาแล้ว2 ปีถือศีล8ไปเลย ให้อยู่ที่วัดหรืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่ไหนก็ได้แลแต่เจ้าแท้ต้องอยู่ในศีลหนาต้องสวดมนต์ภาวนานั่นแหละครับหากทำไม่ได้หนาก็อยู่กันอีกแล
2 ปีต่อเนื่อง
ที่บ้าน
ตัดสินใจหาที่ที่เหมาะสมกับตัวเองที่ไหนก็ได้ แล้วก็ต้อง ไม่ไปเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาหรือว่าไปถือศีล 5ต้องถือศีล 8ตลอด ตามนี้นี่คือการแก้ไข วิธีเดียวใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เห็นเป็นเช่นนั้นเลยนั่นแหละหนา เพราะกรรมเจ้าทำไว้นั่นแหละคราอย่าไปหาว่าใครนั่นเอ๋ย
เพราะนั้นก็อย่าไปโทษใครเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย โทษกลแห่งกรรมเลยนั่นแหละหนา เพราะตัวเป็นคนก่อทำเองคราโทษใครหนาไม่ได้แหละท่านเอ๋ย
และอย่านึกน้อยเนื้อต่ำใจด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย หากท้อแท้เลยนั่นแหละหนา
พอ
หากหลุดไปไม่ทำต่อเนื่องคราชาติหน้าหนาก็ทรมานอีกแล
นี่คือข้อมูล ตกลงยินยอม
แล้วที่ฝังอะไรไว้ในตัว
ฝังตะกรุด
ให้รู้ตัวเอาออกเลยนั่นหนา มันช่วยไม่ได้ออกหรอกค่ะวันหน้าหนาจะหนักหน่วงในตัวแล
เดี๋ยวมีพิษอยู่ในตัวอีกหนักเลย
ยังอยู่ตรงนั้นไหมยังอยู่ไหม
ค่ะยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่แม่ไปพาออก
มือไม้ยกปกติยัง
ปกติค่ะ
ปกติเอาไปผ่าออกซะ ตามนี้แล้วก็ถือศีลไปเลย2 ปี แล้วต้อง เตรียมอะไรบ้างหรือเปล่า ท่านเทวดา
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย ไม่ยากเลยหรอกหนา อันเข้าของของรองแหละคราจิตใจเขาหนานั่นเกี่ยวข้องมากกว่าแร
ของอะไรนะ
เข้าของเหมือนเป็นของรองครับ
ของดอง
ติดใจนะเป็นตัวหลักครับ ไอ้ข้าวของที่จะให้นะเป็นสิ่งที่เป็นรองลงมา
เข้าใจบำเพ็ญมากที่สุด
ใช่ครับจิตใจก็คือต้องบำเพ็ญเป็นตัวหลักครับ
แล้วก็นอกนั้นน่ะเสื้อผ้าอาภรณ์เอาบ้างไหมวิญญาณเอ๋ย
ก็ได้ท่านเอ๋ย ชุดขาวเลยสองชุดนั่นแหละหนาพระพุทธรูปอีกองค์นั่นแหละคราสังฆทานนั่นหนาสองชุดแล
เพราะว่าเป็นนักเลี้ยงผีเล่นผี สังฆทาน2 ชุด ชุดขาว ปล่อยสัตว์บ้างไหม
ไปสัตว์ก็ได้แลสัก50ตัวนั่นแหละหนารวมกันไปก็ได้คราโปรดสัตว์หนาให้มากนั่นแล
โปรดสัตว์ไป5 ตัวตามนี้ อาหารการกินต้องหรือเปล่า
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ย
แล้วแต่ทำให้กิน
แล้วแต่มนุษย์เลยนั่นแหละนะถ้านึกถึงใจเขาใจเราค่ะ นี่แล้วนะเขาจะดูตรงนี้เอ๋ย
มีน้ำใจแล้วก็ทำให้เขาไปตามนี้นะ
จ้ะ
จะไปนึกน้อยเนื้อต่ำใจชาติที่แล้วทำเข้าไปเยอะ
แล้วชาติหน้าจะมีอีกไหมครับหรือว่าหลุดชาตินี้เลย
ชาตินี้ก็จบแล้วไง2 ปี
อ๋อครับ
ตั้งใจนะ
แม่ชีเลย
อะไรนะลูก
แม่ชีเลยอยู่นี่เลย2 ปี พ่อเขาบอกว่าให้บวชเป็นแม่ชีไปเลย2 ปี
มันก็จะอย่างนี้ไม่อย่างนี้มันก็ตายอยู่ดีแหละ จะเอาไงอ่ะ
เอาไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปรับตัวไปได้เอง
ไป 2 ปี จิตอาสาด้วยอะไรด้วยปฏิบัติด้วย
ตามนี้เหมือนไอ้นั่นน่ะเอิกเอิกไปไหนแล้ววะ
แม่เอิกเหรอครับ
มัน
เดี๋ยวกลับไปบ้านครับ
หายเอิกก็ยังวะ
ยังครับเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วมาทำอีก100 วันครับ
100 วันอ้าวตามนี้นะ อ้าวนาง จบไปยัง
หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ไปได้2 ปีไม่มีคำตอบ รายที่3